สวมกอดโลก การตั้งเป้าหมายในชีวิตคล้ายกับการปลูกต้นไม้ ถ้าคุณปลูกต้นพุทราในสนามหน้าบ้านคุณจะมีพุทราอยู่ในบ้าน ถ้าคุณปลูกต้นแอปเปิลบนเนินเขาหลังบ้านมันจะออกผลเป็นแอปเปิล ขอให้คุณคิดให้รอบคอบในการเลือกเป้าหมาย และคิดด้วยว่าคุณจะปลูกมันไว้ที่ไหน คุณจะกลายเป็นต้นพุทราในโซน เป็นต้นแอปเปิลในแอฟริกา หรือจะเป็นต้นปาล์มในแปซิฟิกใต้ก็ได้ ขึ้นกับเป้าหมายที่คุณเลือก เป้าหมายที่คุณปลูกจะผลิดอกออกผลในอนาคต ขอให้คิดให้รอบคอบว่าที่ไหนจะเป็นสถานที่ที่ดีที่สุดสำหรับการปลูกเป้าหมายของคุณ เพื่อให้มันออกผลที่ดีที่สุด เมื่อคุณตั้งเป้าหมาย ขอให้แน่ใจว่าคุณคำนึงถึงโลกโดยรวม คำนึงถึงแอฟริกาที่ยังคงทุกข์ทรมานจากความยากจนและโรคภัยต่างๆ คำนึงถึงอิสราเอลและปาเลสไตน์ที่ผู้คนยังคงเจาะอาวุธเข้าห้ำหั่นและต่อสู้กันในเรื่องของศาสนา คำนึงถึงอัฟกานิสถานที่ผู้คนหาเลี้ยงปากท้องอย่างฝืดเคืองด้วยการปลูกฝิ่นเพื่อใช้ในการผลิตยาเสพติดให้โทษ คำนึงถึงสหรัฐอเมริกาที่ความโลภโมโทสันและเห็นแก่ตัวอย่างสูงสุดเป็นสาเหตุของวิกฤตทางเศรษฐกิจทั่วโลก คำนึงถึงอินโดนีเซีย เฮติ และชิลีที่ประสบความทุกข์จากแผ่นดินไหวและคลื่นยักษ์ ลองจินตนาการถึงตัวคุณในสภาพแวดล้อมของประเทศทั้งหลายเหล่านั้น และคิดดูว่าประเทศไหนและในสถานการณ์เช่นใดที่จะเหมาะกับคุณ คุณอาจเหมาะที่สุดกับอินเดียที่ความขัดแย้งใหม่ทางศาสนาอาจปะทุขึ้นได้ หรืออาจจะเป็นที่ประเทศรวันดาที่อ่อนล้าจากความแห้งแล้งและอดอยาก ในการตั้งเป้าหมาย นักศึกษาไม่ควรเบาปัญญาที่จะตัดสินว่าประเทศเล็กๆ เป็นต้นว่าเกาหลี ไม่มีค่าคู่ควรกับเป้าหมายของคุณ มันขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณทำ ไม่มีขอบเขตหรอกว่าประเทศจะใหญ่หรือเล็กแค่ไหน แม้แต่เขตแดนของประเทศก็ยังสูญสิ้นไปได้ ไม่ว่าคุณจะทำงานที่มีประโยชน์ในทวีปแอฟริกาที่มีขนาดกว้างใหญ่ หรือในประเทศเล็กๆ เช่นเกาหลี เป้าหมายของคุณไม่ควรถูกจำกัดด้วยขนาดของประเทศ เป้าหมายของคุณควรอยู่ที่ว่าที่ใดที่ความสามารถของคุณจะสร้างผลสะเทือนได้มากที่สุด ขณะที่คุณตัดสินใจว่าคุณต้องการทำอะไรในชีวิต ให้คิดว่าโลกคือเวทีของคุณ ถ้าคุณทำเช่นนี้คุณจะพบว่าคุณมีหลายสิ่งหลายอย่างให้ทำมากกว่าสิ่งที่คุณฝันเอาไว้แต่แรกเสียอีก คุณมีชีวิตเพียงชีวิตเดียว ดังนั้นจงใช้มันเพื่อทำในสิ่งที่โลกต้องการ คุณไม่สามารถค้นพบสมบัติที่ซุกซ่อนไว้ในเกาะได้โดยปราศจากการผจญภัย ขอให้คิดไปไกลเกินกว่าประเทศของคุณ และขอให้คิดว่าโลกเป็นเวทีที่คุณจะตั้งเป้าหมายของตัวเอง ในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ข้าพเจ้าส่งนักศึกษามหาวิทยาลัยในเกาหลีจำนวนมากไปยังประเทศญี่ปุ่นและสหรัฐอเมริกา ข้าพเจ้าอยากให้พวกเขาออกไปนอกเกาหลีที่ซึ่งแก๊สน้ำตายังถูกยิงออกมาอยู่แทบทุกวัน และให้พวกเขาเห็นโลกกว้างที่มีความหลากหลายมากขึ้น กบที่อยู่แต่ใต้ก้นบ่อจะไม่รู้หรอกว่ายังมีโลกกว้างที่อยู่นอกบ่ออยู่อีก ข้าพเจ้ามีความคิดแบบทั้งโลกก่อนที่คำคำนี้จะแพร่เข้ามาในภาษาเกาหลีเสียอีก เหตุผลที่ข้าพเจ้าไปเรียนที่ประเทศญี่ปุ่นก็เพราะข้าพเจ้าอยากเห็นโลกที่กว้างขึ้น เหตุผลที่ข้าพเจ้าวางแผนทำงานในบริษัทไฟฟ้าแมนจูเรียในไฮล่าประเทศจีนและเรียนภาษาจีน รัสเซีย และมองโกล แม้ก่อนที่ประเทศเกาหลีจะได้รับอิสรภาพเสียด้วยซ้ำ ก็เพื่อช่วยให้ข้าพเจ้าสามารถดำเนินชีวิตในฐานะประชาชนของโลกได้ แม้ในเวลานี้ข้าพเจ้าก็เดินทางโดยเครื่องบินไปยังหลายประเทศในโลก ถ้าข้าพเจ้าต้องไปเยือนประเทศต่างๆทุกวัน คงต้องใช้เวลามากกว่าหกเดือนกว่าจะไปเยือนได้ครบทุกประเทศ ผู้คนใช้ชีวิตอยู่ในประเทศต่างๆมากมายในสภาพการที่ต่างกันไป ในบางพื้นที่ไม่มีแม้แต่น้ำจะหุงข้าว ในขณะที่บางพื้นที่ก็มีน้ำมากเกินไป บางพื้นที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ ขณะที่บางประเทศไม่สามารถใช้ไฟฟ้าที่ผลิตได้หมด มีตัวอย่างมากมายที่แสดงให้เห็นถึงความขาดแคลนในที่หนึ่ง แต่ในอีกที่หนึ่งกลับมีอย่างเหลือเฟือ ปัญหาอยู่ที่ว่าเราไม่มีคนมากพอที่จะให้ความสนใจกระจายสิ่งเหล่านี้ออกไปอย่างเท่าเทียมกัน ในเรื่องของวัตถุดิบก็ไม่ต่างกัน บางประเทศมีถ่านหินและแร่เหล็กอย่างอุดมสมบูรณ์ ไม่จำเป็นแม้แต่ต้องขุดลงไปใต้ดิน เพียงแค่ใช้พลั่วตักถ่านหินและแร่เหล็กจากกองที่เข้าถึงได้ง่ายดาย อย่างไรก็ตามเกาหลีมีความขาดแคลนถ่านหินและแร่เหล็กสำรองอย่างหนัก การจะขุดหาถ่านหินแอนทราไซต์ได้นั้น เราจำเป็นต้องเสี่ยงชีวิตเพื่อลงไปใต้ดินลึกนับเป็นพันๆฟุต ในแอฟริกามีหลายพื้นที่ที่กล้วยเติบโตได้เองอย่างอุดมสมบูรณ์ตามธรรมชาติ และกล้วยสามารถช่วยผู้คนให้พ้นจากความหิวโหยได้ แต่ในแอฟริกายังขาดแคลนเทคโนโลยีและไม่สามารถเข้าถึงพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ได้ ดังนั้นพื้นที่ที่จะใช้ปลูกกล้วยจึงมีไม่เพียงพอ สภาพอากาศในเกาหลีไม่เหมาะที่จะปลูกกล้วย แต่เราก็สามารถปลูกได้ เทคโนโลยีเช่นนี้ในเกาหลีจึงเป็นเครื่องมือที่เป็นประโยชน์อย่างมาก ต่อการแก้ไขปัญหาความยากจนในแอฟริกา ทำนองเดียวกันกับเทคโนโลยีในการปลูกข้าวโพดของเกาหลีใต้ ก็ช่วยบรรเทาความอดอยากในเกาหลีเหนือได้ คำว่าผู้นำระดับโลกในขณะนี้เป็นที่นิยมในเกาหลี คนมากมายพูดว่าต้องการเก่งภาษาอังกฤษเพื่อจะได้เป็นผู้นำระดับโลก อย่างไรก็ตามการจะเป็นผู้นำระดับโลกได้นั้น ไม่ใช่แค่เก่งภาษาอังกฤษเท่านั้น ความสามารถในการสื่อสารด้วยภาษาอังกฤษเป็นเพียงเครื่องมือ ผู้นำระดับโลกที่แท้จริงคือผู้ที่สามารถสวมกอดโลกไว้ในอ้อมอกของเขาได้ คนที่ไม่สนใจในปัญหาของโลกไม่สามารถกลายเป็นผู้นำระดับโลกได้ แม้เขาจะสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ดีเพียงใดก็ตาม การจะเป็นผู้นำระดับโลกได้นั้น คนคนนั้นต้องคิดถึงปัญหาต่างๆของโลกเสมือนเป็นปัญหาของตน และมีจิตวิญญาณแห่งการบุกเบิก ซึ่งจำเป็นต่อการค้นหาวิธีแก้ปัญหาที่ยากเย็นต่างๆ ผู้ใดก็ตามที่ยึดอยู่กับรายได้ประจำที่มั่นคง หรือฝันที่จะมีเบี้ยบำนาญหลังเกษียณและมีชีวิตครอบครัวที่สุขสบาย ไม่สามารถเป็นผู้นำระดับโลกได้ การจะเป็นผู้นำระดับโลกได้นั้น ต้องคำนึงว่าโลกทั้งหมดเป็นเสมือนประเทศของเขา และมนุษยชาติทุกคนเป็นเสมือนพี่น้องของเขา และต้องไม่กังวลจนเกินไปว่าอนาคตจะเป็นเช่นไร พี่น้องคืออะไร ทำไมพระเจ้าจึงให้พี่น้องแก่เรา พี่น้องเป็นตัวแทนของมนุษยชาติทั้งหมดในโลก ประสบการณ์จากการรักพี่น้องในครอบครัวสอนให้เรารักเพื่อนร่วมชาติ รักมนุษยชาติ ความรักที่เรามีต่อพี่น้องขยายออกไปในรูปแบบเช่นนี้ ครอบครัวที่สมาชิกในครอบครัวต่างรักซึ่งกันและกัน คือต้นแบบที่มนุษยชาติจะอยู่ร่วมกันอย่างปรองดองได้ ความรักระหว่างพี่น้องหมายความถึงการที่เราพร้อมจะอดหากจำเป็นเพื่อจะให้พี่หรือน้องของเราได้กิน ผู้นำระดับโลกคือผู้ที่รักมนุษยชาติเหมือนกับที่เขารักครอบครัวของตนเอง เราได้ยินคำว่าหมู่บ้านโลกมาได้สักพักหนึ่งแล้ว แต่โลกนั้นเป็นชุมชนเดียวมาโดยตลอดอยู่แล้ว ถ้าเป้าหมายในชีวิตของคนเราคือสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัย เข้าทำงานในบริษัทที่จ่ายเงินเดือนสูงๆ และใช้ชีวิตที่มีหลักประกันอันมั่นคง คนคนนี้ก็จะได้รับความสำเร็จเสมือนดังลูกสุนัข แต่ถ้าเขาอุทิศชีวิตเพื่อช่วยเหลือผู้อพยพในแอฟริกา เขาจะประสบความสำเร็จเหมือนดังสิงห์ เส้นทางที่เลือกเดินนั้นขึ้นอยู่กับหัวใจของแต่ละคน แม้ในวัย เก้าสิบ ข้าพเจ้าก็ยังคงเดินทางไปทั่วโลก ข้าพเจ้าปฏิเสธที่จะหยุดพักจากภารกิจของตัวเอง โลกของเราเป็นเหมือนสิ่งมีชีวิตอย่างหนึ่ง ในแง่ที่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ปัญหาใหม่ๆเกิดขึ้นเสมอ ข้าพเจ้าไปยังมุมมืดของโลกที่มีปัญหา สถานที่เหล่านี้ไม่ได้มีทิวทัศน์สวยงามหรือมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ แต่ข้าพเจ้ารู้สึกมีความสุขในสถานที่ที่มืดมิด ยากลำบากและโดดเดี่ยว เพราะว่าที่นั่นเป็นสถานที่ที่ข้าพเจ้าจะบรรลุภารกิจจุดประสงค์และเป้าหมายของข้าพเจ้าได้ ข้าพเจ้าหวังว่าเกาหลีจะผลิตผู้นำระดับโลกในความหมายที่แท้จริงได้ ข้าพเจ้าหวังว่าจะได้เห็นผู้นำทางการเมืองที่จะนำพาสหประชาชาติให้บรรลุจุดประสงค์ และผู้นำทางการทูตที่จะยุติการต่อสู้ในพื้นที่ที่มีความขัดแย้ง ข้าพเจ้าหวังจะได้เห็นคนที่เหมือนแม่ชีเทเรซาที่ดูแลคนเร่ร่อนและคนที่กำลังจะตายตามท้องถนน ข้าพเจ้าหวังจะเห็นผู้นำแห่งสันติภาพที่จะแบกรับภารกิจของข้าพเจ้าในการบุกเบิกหนทางแก้ปัญหาใหม่ๆจากพื้นดินและท้องทะเล จุดเริ่มต้นอยู่ที่ต้องมีความฝันและมีเป้าหมาย ขอให้มีจิตวิญญาณแห่งการผจญภัยและบุกเบิก ขอให้ฝันในฝันที่ผู้อื่นไม่กล้าที่จะคิดฝัน จงตั้งเป้าหมายที่มีความหมายสำหรับตนเอง และเป็นผู้นำระดับโลกที่นำคุณประโยชน์มาสู่มนุษยชาติ